เปิดหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นเรื่องของประโยคนะคะที่ใช้รูปสระโอ ประโยคแรกนะคะ จะเห็นว่ามีตัวสีฟ้าๆนะคะ ตัวสีฟ้านั้นเนี่ยก็คือคำที่ใช้สระโอนะคะ ให้นักเรียนจำให้นักเรียนไปฝึกอ่านหลังจากที่เราเรียนกันวันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเรียนวันนี้เสร็จแล้วชั่วโมงหน้าเจอกันอีกทีนึง นักเรียนจะต้องเขียนตามคำบอกสระโอนะคะอ่ะเราลองมาดูประโยคแรกนะคะ น้องแก้มชี้นิ้วด้วยนะคะ นโมชี้นิ้วด้วยนะคะ ต้นข้าวโพด อ่านออกเสียงได้เลยค่ะ ต้นข้าวโพด
ต้นข้าวโพด
เติบโตอย่างรวดเร็ว เติบโตอย่างรวดเร็ว ค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่สองจำนะคะ เดี๋ยวจะลองให้อ่านให้คุณครูฟังด้วย โอเคไหมคะ ประโยคที่หนึ่ง ต้นข้าวโพด เติบโตอย่างรวดเร็ว ค่ะ สวัสดีกราฟิกค่ะ กราฟิกเปิดหนังสือหน้า สี่สิบหก ลูก หน้า สี่สิบหก นะคะ อ่ะ ฟังคุณครูไปด้วยนะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่สอง แม่ค้าโอ่ง ซื้อลูกโป่งให้ลูก อ่ะ อีกรอบนะคะ ค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ แม่ค้าโอ่ง ซื้อลูกโป่งให้ลูก ค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่สาม พายุโหมกระหน่ำ
พายุโหมกระหน่ำ
จนต้นไม้หักโค่น
จนต้นไม้หักโค่น
โอเค ตอนนี้นะคะ ประโยคสามประโยคที่ใช้สระโอนะคะ เราอ่านไปแล้วหนึ่งคือคำว่า ข้าวโพด อ่าสะกดคำว่าข้าวโพดนะคะ ขออาวอขาวไม้โทข้าว ขออาวอขาวไม้โทข้าว พอโอดอโพด ข้าวโพดนะคะ อาจจะมีในสิบคำที่เราจะเขียนกันนะอาทิตย์วันจันทร์หน้านะ ข้าวโพดนะคะอ่าต่อไปคำที่สองนะคะคำว่า โต หรือคำว่าเติบโตนะคะ ในประโยคคือคำว่าเติบโต คำที่ใช้สระโอคือคำว่าโตอ่ะดูจากกระดานคุณครูค่ะ ตอเออบอเติบนะคะอันนี้ใช้สระเออนะพอมีตัวสะกดก็เป็นรูปสระอินะคะแต่เรายังเรียนไม่ถึงสระเอออ่านก่อนนะตอเออบอเติบ ตอโอโตเติบโต อันนี้คือคำที่อยู่ในประโยคที่หนึ่งนะคะประโยคที่หนึ่งมีคำว่าข้าวโพดและมีคำว่าเติบโตทันไหมคะทันคุณครูไหมลูกน้องการ์ตูน ทันไหมคะอ่าทันนะ ต่อมาค่ะประโยคที่สองนะคะ มีใครอ่านประโยคที่สองให้คุณครูฟังได้บ้าง คำที่ใช้สระโอของประโยคที่สองมีสระโอออ่าง งองูและไม้เอกคำนี้อ่านว่าอะไรนะ
แม่ค้าโอ่งซื้อลูกโป่งให้ลูก
โอ้เก่งมากนะคะมีคำว่าโอ่งลูกอ่าดูนะ คำว่าโอ่งเป็นพยัญชนะเอ้ยขอโทษค่ะเป็นภาชนะที่ไว้สำหรับใส่น้ำใช่ไหมคะบ้านนักเรียนมีโอ่งไหม บางคนก็ใส่น้ำอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมคะบางบางบ้านก็มีไว้สำหรับใส่น้ำไว้ดื่มนะคะอ่ะคำว่าโอ่งสะกดว่าอ โอ งอโอ่งไม้เอกโอ่งอ่ะอีกรอบนะคะอ โอ งอโอ่งไม้เอกโอ่ง อ่ะกราฟิกเห็นคำว่าโอ่งไหมลูก เห็นไหมคะ อ่ะเห็นนะต่อไปนะคะคำที่สี่ มีคำว่า คำที่สี่ค่ะลูกอะไรคะ ที่คุณครูอธิบายว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่านักเรียนน่าจะชอบลูกนี้ที่มันลอยได้ลูกอะไรลูก อ่านี่ค่ะ ลูกโป่งสะกดคำว่าลูกโป่งนะคะลออูกอ ลูกลอลิงนะคะลออูกอลูกปอโองอโปงไม้เอกโป่งลูกโป่งนะคะ อ่าต่อไป ประโยคที่สามค่ะ ประโยคที่สามคำที่ใช้สระโอ มีคำว่า
พายุ พายุโหมกระหน่ำต้นไม้ล้ม
อ่า มีคำว่าโหมใช่ไหมลูกน้องแก้มที่หนูบอกพายุโหมกระหน่ำ หอ โอ มอ โหมอ่ะอีกรอบนะคะหอโอ มอโหมโอเคนะ ต่อไปค่ะคำว่าโค่น คำสุดท้ายที่เป็นสระโอคอควายนอหนูแล้วไม้เอกนะคะคำนี้อ่านว่าโค่น อ่ะสะกดนะคะ คอโอนอโคนไม้เอกโคนอีกหนึ่งรอบนะคะ คอโอนอโคนไม้เอกโคนอ้าววันนี้นะคะหลังจากที่เราเรียนกันก็ให้นักเรียนไปลองฝึกอ่านนะคะไปจำคำสระโอเพราะว่าอาทิตย์หน้าวันจันทร์นะคะเปิดชั่วโมงเรียนมาจะต้องมาเขียนคำบอกสระโอนะอ่ะต่อไปค่ะอีกสามคำโลกของความหมายด้านล่าง คำแรกนะคะชอโอกอโชคอ่ะเปิดเสียงไมโครโฟนของใครดีอ่ะน้องแก้มก่อนค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะชอโอกอโชค
ชออูกอโชค
อ่ะคำว่าโชคนะคะมีความหมายว่ามากจนไหลอาบไปทั่วเปียกโชคนะคะจะใช้เวลาที่ลักษณะของตัวเราหรือตัวอะไรก็แล้วแต่เป็นสัตว์เป็นคนนะคะที่โดนน้ำนะคะหรือเล่นน้ำมาแล้วเคยได้ยินคำว่าเปียกโชคใช่ไหมคะ คำว่าโชคนี้นะคะเขียนสระโอชอช้างและกอไก่โอเคนะ ต่อไปคำที่สองคำที่สองน้องการ์ตูนค่ะ อ่ะจอโอดอโจด
ชอ
อ่าถูกต้องค่ะแต่เวลาที่เราเขียนคำว่าโจทย์อ่ากราฟิกกับนโมดูด้วยนะคะ คำว่าโจทย์เวลาที่เราเขียนคำว่าโจทย์เราจะไม่ใช้ตัวสะกดดอเด็กถูกไหม แต่หนังสือเขาเขียนคำว่าโจทย์โดยสะกดด้วยทอ ทหาร นะคะเวลาที่คุณครูเขียนตามคำบอกเขียนคำว่าโจทย์คำว่าโจทย์เขียนแบบนี้นะคะแต่เวลาเราสะกดเราจะสะกดว่าจอโอดอโจทย์โอเคไหม อ่าต่อไปนะคะ คำว่าโจทย์หมายถึงคำถาม เช่นในวิชาคณิตศาสตร์ โจทย์ก็หมายถึงสองบวกหนึ่งเท่ากับใช่ไหมคะมีโจทย์และนักเรียนก็ทำหน้าที่เขียนคำตอบสองบวกหนึ่งเท่ากับตอบสามแบบนี้นะคะเวลาที่เราทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เอ่ยภาษาไทยเอ่ยก็จะมีโจทย์นะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเอาไว้อ่านเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ตอบคำถามนะต่อไปคำที่สาม ขอเป็นกราฟิกค่ะ คำที่สามอ่ะกราฟิกเปิดไมโครโฟนครับ เปิดได้ไหมลูก โอเค กราฟิกอ่านคำว่า โคน โคนคอโอนอโคน อ่านเลยลูก คอโอนอโคน
อ
สระโอครับเอามาอีกรอบนะคอโอนอโคน อ่ะเลยสู้ๆครูเป็นกำลังใจให้ อีกรอบนะคะอ่ะฟังเสียงคุณครูนะคออ่านตามเลยค่ะพูดตามได้คอ โอ เขินแล้วอ่ะคอโอนอโคนนะคะเดี๋ยววันนี้รบกวนคุณแม่ฝึกด้วยนะคะอ่ะคำว่าโคนนะคะมีความหมายว่าส่วนข้างต้นของสิ่งที่ยาวกลมเช่นโคนไม้นะคะคำนี้แตกต่างจากคำว่าโคลนเลนคราวที่แล้วนะคำว่าโคลนเลนที่นักเรียนเคยอ่านกับคุณครูตาไปถ้าโคลนที่เป็นลักษณะของดินจะมีลอลิงเป็นคำควบกล้ำนะคะแต่วันนี้ถ้าที่กราฟิกอ่านนะคะคอโอนอโคนคือโคนต้นไม้นะคะจะไม่มีลอลิงนะลูกจะเป็นคอโอนอโคนแบบนี้ นะคะเวลาที่นักเรียนเขียนนักเรียนต้องดูความหมายด้วยนะเช่นถ้าคุณครูตาบอกว่าโคลนดินหรือโคลนเลนแสดงว่าต้องเขียนด้วย คอลอสะกดนะคะแต่ถ้าบอกว่าโคนต้นไม้โคนต้นไม้ก็เป็นคอโอนอโคนแบบนี้นะคะการ์ตูนโอเคไหมลูกเห็นไหมคะ โอเคนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ดูแบบฝึกหัดเลยดีกว่าวันนี้ แบบฝึกหัดนะคะวิชาภาษาไทยเล่มเด็กหัวจุกนักเรียนเปิดหน้าที่สี่สิบสี่ค่ะ วันนี้เราไม่เรียนเยอะนะเพราะว่าเพื่อนเราสมาชิกเรามาน้อย อ่ะหน้าที่สี่สิบสี่นะคะ จะเริ่มต้นแบบฝึกหัดด้วยหน้าที่สี่ หน้าที่สี่ คำสั่งหรือโจทย์อ่ะคุณครูพูดคำว่าโจทย์แล้วนะก็คือคำสั่งใช่ไหมคะคำอธิบายในการทำแบบฝึกหัดนะ ข้อที่สี่ให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอกโท นะคะ ให้คำมีความหมาย เขามีคำมาให้นักเรียนนะคะทั้งหมดสิบคำใช่ไหมคะในแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบสี่ดูข้อสี่นะคะข้างบนการ์ตูนเปิดเจอยังคะ หน้าสี่สิบสี่มีเลขสี่กับสี่ลูก อ่ะเขาบอกว่าให้เรานะคะเติมวรรณยุกต์เอกและโท นะคะในคำที่กำหนดให้ให้คำนั้นมีความหมายอ่าลองมาดูคำแรกกันนะคะ คำที่หนึ่งเขามีคำว่าคุยโม ความหมายมันยังไม่มีใช่ไหมคุยโม ใครเคยได้ยินคำนี้บ้าง ต้องเติมไม้เอกหรือไม้โท อ่ะลองผันเสียงนะคะมอโอโม มอโอโมไม้เอกโม มอโอโมไม้โท โม นะคะ โมกับโมคิดว่าจะใช้คำไหนคะ คุยโมหรือคุยโม อ่ะเปิดไมโครโฟนตอบคุณครูเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะได้เขียนวรรณยุกต์ให้ คุยโมหรือคุยโมดีคะ น้องการ์ตูนตอบได้ไหมลูก
นะ
อ่ะมีเสียงแล้วใครตอบ คุยโมนะคะเพราะฉะนั้นคุยโมเติมไม้อะไรคะ
ไม้โท
ถูกต้องค่ะเติมไม้โท อ่าดูนะ คำที่หนึ่งนะคะวรรณยุกต์ที่นักเรียนจะได้เติมก็คือไม้โท อ่านว่าคุยโมอ่ะนโมเขียนไม้โทลงไปเลยลูก คุยโมต่อไปดูอีกคำหนึ่งค่ะคำที่สอง จออีงอจริงและจอโอโจ จริงโจ คำนี้เราจะใช้ไม้เอกหรือไม้โทให้คำมีความหมายดีคะ จอโอ โจ จอโอโจไม้เอกโจ จอโอโจไม้โทโจ เติมไม้เอกหรือไม้โทดีคะ
ไม้โท
อ่าเก่งมากค่ะจิงโจ้เติมไม้โท เติมไม้โทสองข้อแล้วนะคะ เขียนให้ตรงกับเสียงของเขาด้วยนะจอจานข้างบนจอจานนะคะอ่ะ อีกคำหนึ่งคำสุดท้ายของข้อสี่นะ ทางโค้ง ทางโค้งแต่เขามีคำมาให้คือทางโค้ง นักเรียนจะต้องเติมวรรณยุกต์อ่ะคอโองอโคงคอโองอโคงไม้เอก โค้งคอโองอโคงไม้โทโค้ง เติมเอกหรือเติมโทดีคะ
ไม้โท
อ่าเก่งมากค่ะได้ยินเสียงนักเรียนเติมไม้โท คำนี้นะคะอ่านว่าทางโค้ง พออางอทาง คอโองอโคงไม้โทโค้งทางโค้งนะคะ อ่าต่อไปในข้อที่ห้านะคะให้นักเรียนเขียนคำสระโอ จากภาพแล้วฝึกอ่าน ให้นักเรียนเขียนคำสระโอจากภาพแล้วฝึกอ่านอ้าว หาตัวหาคน หาคนเก่งก่อนใครอยากจะตอบคำนี้ให้เพื่อนๆกับคุณครูฟังบ้างคะ รูปภาพรูปเราจะตอบว่าอะไรดีคะ เราจะตอบว่าอะไรดีคำนี้จะเขียนคำว่าอะไร อ่าแก้มตอบแล้วนะคะคำนี้เขียนคำว่าโบ อ่าเขียนคำว่าโบสะกดคำว่าโบหน่อยค่ะ บอ โอ โบ อ่าเขียนบอใบไม้สระโอลงไปนะคะอย่าลืมนะคะว่าตำแหน่งของสระโอต้องอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะ จะเป็นคำนี้ค่ะ อ่านะโมเขียนได้เลยนะคะ บอโอโบกราฟิกเขียนได้เลยนะลูก ค่ะอันนี้มีทั้งหมดห้าข้อนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำเป็นแบบฝึกหัดนะและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่หกให้นักเรียนเขียนชื่อเพื่อนที่ประสมด้วยสระโอมาสองชื่อ ให้นักเรียนเขียนชื่อเพื่อนที่ประสมด้วยสระโอมาสองชื่อ ในห้องของเรานะคะมีแล้วหนึ่งคนวันนี้เข้ามาเรียนกับเราด้วย มีใครบ้างคะ นะอะไรนะ นะอะไรนะ ถูกต้องอ่ะมีนะโมหนึ่งคนแล้วนะคะนักเรียนก็เขียนชื่อเพื่อนไปเลยค่ะนะโม นะคะและอีกคนหนึ่งมีไหมคะห้องเรามีสระโอไหม ห้องเรามีเพื่อนชื่อที่ใช้สระโอมีไหมคะ สระโอห้องเรามีนะโมแล้วหนึ่งคน จะมีแค่นะโมคนเดียวมั้งเนาะที่ใช้สระโอ ในห้องเรา มีใครใช้สระโอนอกจากนะโมอีกไหมคะทั้งชื่อจริงก็ได้ชื่อเล่นก็ได้ อ่ะถ้าไม่มีนะคะให้หาชื่อเพื่อนที่อยู่นอกห้องก็ได้นะคะเช่น โก้ อย่างเงี้ยนะคะอาจจะเขียนว่ากโอโกโกไมโทโก้นะคะเป็นชื่อของเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักก็ได้เพราะว่าในเพื่อนในห้องของเรามีแค่คนเดียวก็คือ นะโม นะคะ อ่าสวัสดีน้องอัดค่ะ อ่าน้องอัดตอนนี้คุณครูตานะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่สี่สิบสี่เล่มแบบฝึกหัดนะคะน้องอัด หน้าสี่สิบสี่ค่ะตอนนี้ ดูแบบฝึกหัดข้อที่หกกันแล้วนะจ๊ะอ่ะต่อมานะคะ ดูหน้าที่สี่สิบห้าตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาช่วยกันตอบในหน้าสี่สิบห้า บันทึกสรุปความเข้าใจ บันทึกสรุปความเข้าใจนะคะอ้าวเดี๋ยวดูนะครูจะต้องช่วยนักเรียนด้วยแต่นักเรียนก็ต้องช่วยตอบด้วยนะคะหน้าที่สี่สิบห้าบันทึกสรุปความเข้าใจ เขาบอกว่า เสียงสระโอเป็นสระเสียงอ่าตอบเลยเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ เสียงของสระโอเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
ยาว
อ่าถูกต้องค่ะเขียนคำว่ายาวนะคะอยู่ใน ช่องว่างแรกนะคะในหน้าสี่สิบห้ายออาวอยาว นะคะยออาวอยาว ค่ะต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ถามว่าสระโอนะคะรูปของสระโอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นหรือหลังพยัญชนะต้นคะ อ่ะใครตอบคุณครูได้บ้างด้านไหนคะ
ด้านหน้า
อ่าได้แล้วคำว่าด้านหน้าหรือเขียนว่าข้างหน้านะคะอ่าสะกดขออางอขางไม้โท ข้างเขียนคำว่าข้างเลย ขอไข่สระอางองูไม้โท ข้างหน้า แบบนี้นะคะ เห็นไหมขออางอขางไม้โทข้างหอนออาหนาไม้โทหน้าอ่านว่าข้างหน้านะคะอ่าคำตอบในหน้าสี่สิบห้านะคำตอบแรกสระโอเป็นสระเสียงยาวนะคะมีรูปสระวางอยู่ข้างหน้าของพยัญชนะต้นโอเคไหมคะ ตอนนี้เราเรียนสระมาแล้วนะคะทั้งหมดหกสระไล่มาตั้งแต่สระอา สระอีสระอูสระเอสระแอและสระปัจจุบันนี้ที่เราเรียนก็คือสระโอนะคะ อ่าตอนนี้เราเรียนไปที่หน่วยที่เจ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทันไหมคะนโมทำหรือยังลูกนโมเรียบร้อยไหมคะทำแล้วเนาะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะที่เราทำในชั่วโมงจะมีหน้าสี่สิบสี่และสี่สิบห้านะคะสำหรับวิชาภาษาไทยถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคิดว่าไม่น่าใช้เวลานานเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณครูขอสั่งงานวิชาภาษาไทยในหน้าที่สี่สิบเก้าเล่มนี้ค่ะ อ่าดูนะคะหน้าที่สี่สิบเก้า ขยันคัดขยันเขียนค่ะ ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะในหน้าสี่สิบเก้าดอกไม้ดอกแรกนะคะให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด นะคะก็คัดแบบที่เราเคยทำมาแต่เวลาที่นักเรียนคัดเสร็จแล้วอย่าลืมนักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะและข้อที่สองดอกไม้ดอกที่สองนะคะให้นักเรียนคัดประโยคต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด มีประโยคทั้งหมดสามประโยคนะคะประโยคที่หนึ่งนักเรียนไปโรงเรียนนะคะอ่ะตรงนี้ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระโอให้คุณครูด้วย นะคะ ในประโยคนะคะ มีคำว่าโรงใช่ไหมคะ ที่เป็นสระโอ หนูก็ขีดเส้นใต้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดทาบและใช้ดินสอขีดคำที่ใช้สระโอคำว่าโรงมานะคะ ต่อไป ประโยคที่สองเด็กเติบโตตามวัย ก็มีคำว่าโตใช่ไหมคะ หนูก็ขีดเส้นใต้คำว่าโตให้คุณครู และข้อสุดท้าย ทุกคนช่วยกันลดภาวะโลกร้อน มีสระโอคำว่าโลกร้อนใช่ไหมหนูก็ขีดคำว่าโลกมานะคะ วันนี้ทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ไม่มีการบ้านแล้วใช่ไหมก็มีการบ้านอันนี้อันเดียวนะคะ คัดหน้า สี่สิบเก้า นะคะ ในเล่มหนังสือเรียนขยันคัดขยันเขียนนะคะ ดอกไม้สองดอก ดอกที่หนึ่งให้นักเรียนคัดนะคะทำสามคำนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดไม่ยากใช่ไหมคะ และก็ดอกไม้ที่สองให้นักเรียนคัดประโยคสามประโยคตรงนี้นะคะ แต่วันนี้พอนักเรียนคัดประโยคที่มีสระโอแล้ว ขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระโอในประโยคนี้ให้คุณครูด้วย นะคะอ่าใครเข้าใจใครทำได้แล้ว ทำมือโอเคให้คุณครูดูด้วยค่ะ ใครเข้าใจ หน้า สี่สิบเก้า นะคะ การบ้านวันนี้ ส่วนแบบฝึกหัดเราทำกันไปแล้วในชั่วโมง อาจจะมีบางข้อที่นักเรียนยังทำไม่ทันก็ให้ใช้เวลาหลังจากที่เรียนออนไลน์วันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะ ถ่ายรูปและทำแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครู แล้ววันนี้นะคะ หลังจากเคลียร์ชื่ออะไรเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะแจ้งว่านักเรียนคนไหนนะคะ ขาดงานอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ รวมถึงวิชาคณิตศาสตร์ของครูดาวด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ วันหยุดวันอาทิตย์นี้นะคะ นอกจากนักเรียนไปเล่นพักผ่อนแล้วก็ทำงานตามงานที่นักเรียนยังไม่เสร็จด้วย โอเคไหมคะ อ่าสระโอวันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเจอกันนะคะ วันจันทร์หน้าถ้าเป็นวิชาภาษาไทยเราจะเขียนตามคำบอกสระโอนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูตาต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูถ่ายรูปลงไลน์แล้วสั่งงานไลน์ให้อีกครั้งนะคะ ค่ะ จ้า